ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ยังไม่ได้พามาตรวจสอบในด้านของการพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันล่วงหน้านานแล้วนะครับ เดี๋ยวในวันนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า จากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ พบกันกับแอดมินอีกครั้ง กับวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ อย่าลืมมอบความรักให้แก่กันนะครับ ในทุกๆวัน ยังคงเป็นวันพิเศษอยู่เสมอนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ในวันนี้แอดมินจะพามาตรวจสอบสภาพอากาศใน เจ็ด วันล่วงหน้า ซึ่ง สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ จะมีความกดอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็นระลอกใหม่แผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทะเลจีนใต้ ทำให้มีฝนเข้ามานะครับ จากการพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทย ปกคลุมไทยทางตอนบนนะครับ นอกจากนั้นภาคใต้ก็ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมหัวเกาะสุมาตรา และลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ หลังจากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ความกดอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็นมีกำลังอ่อนทำให้มีหมอกเข้ามานะครับ ในตอนเช้าภาคใต้ฝนก็จะลดลง พยากรณ์อากาศภาคเหนือ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ฝน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝน ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝน ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝนลดลงนะครับเหลือ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคกลาง สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝน ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝน ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันนะครับจากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ฝน สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ